ยี่สิบเอ็ดทับยี่สิบเอ็ด อ่าตอนสองเออเมื่อกี้มันยาวไปเนาะเดี๋ยวจะทำเป็นสองคลิปแล้วกัน สั้นกับยาว เออ เลือกไม่ได้ความสุข อ่า ผู้หญิง third party หรือหรือครอบครัว นี่ก็ นี่ก็โบสนอน รู้สึกผิดรู้สึกผิดบาปในใจ นะก็เลยแบบตัดสินละ ตัดสินใจอ่ะโอเคตัดสิน เลือกคนนี้ The Empress ใช่ไหมตอนแรกเลือก The Empress นะ เลือกหรือตัดวะ ตัดสินใจเด็ดขาดเออ เอาคนนี้ ก็คือ แฟนคนแรก แต่บุคคลนี้ ไม่ยอม คนที่สองมือที่สามใช่ป่ะมือที่สามไม่ยอม ไม่ยอมเกิดความ รักเกิดความหึงหวงหวงแหน ไม่ยอม ฉันไม่ยอม เนี่ย ก็เลยคิดว่า เธอจะมาแตกหักกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะเธอจะทิ้งฉันไปอย่างนี้ไม่ได้นะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาท้องหรือไม่ท้องนะ เนี่ยก็คือประมาณว่าถ้าไปก็คือเอาสิชิบหายกันไปข้างหนึ่งเอาสิ เอาให้พังพินาศกันไปข้างหนึ่งประมาณว่า ไอ้มึงก็กูทำให้กูก็มันอะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าเขาท้องหรือเปล่านะ แต่ที่จริงไพ่ใบนี้ออกก็คือท้องไงแต่เผอิญมันมีใบนี้ออกมาด้วยไง เป็นการเรื่องตกอกตกใจทะเลาะวิวาท แต่ว่า เราไม่รู้ว่าท้องหรือไม่ท้องนะแต่บุคคลนี้จะเป็น คนที่เขาแอบคบอยู่ใช่ไหมมือที่สามอ่ะคือจะเป็นตัวยุ ตัวยุ ไม่ให้ผู้ชายคนนี้กลับไปคืนดีกับคนเดิม แต่จะยุให้แตกคอกัน และจะให้เพื่อที่จะมาอยู่กับเขาเหมือนเดิมแต่คนใหม่คนใหม่นี่ร้ายร้ายมาก แรง เพื่อที่ประมาณว่า ให้ทิ้งคนนั้นซะแล้วมาอยู่กับฉัน ประมาณว่า อืม การเปลี่ยนแปลง ท้อง เออ เออผู้หญิงคนนี้ก็คือเงิน เห็นผลประโยชน์กับเรื่องเงิน เพราะว่าผู้ชายคนนี้มีเงินไงกลัวผู้ชายคนนี้เอาเงินไปให้ คนคนเก่า หรืออาจจะท้องด้วยหรืออาจจะไม่ท้องเราไม่รู้นะ ว่าท้องหรือไม่ท้อง แต่ก็คือไม่ให้ไป แต่เขามีทริคในการพูดไม่ให้ผู้ชายคนนี้ไปเพราะว่าผู้ชายคนนี้มีตังค์ หัวอ่อนหัวอ่อนเนาะผู้ชายคนนี้ อยู่กับคนแบบนี้ชีวิตคุณจะชิบหายไปบอด อย่าไปอยู่กับมันปล่อยมันทิ้งมันไป เดินออกมา ช่างแม่ง คนแบบนี้เหรอ ถ้าเราจริงนะไม่ดึงใครมาทำให้เราเสียใจตั้งแต่ต้นหรอก ทิ้งมันไปซะ นั่นแหละ ด้วยความหวังดี หมายถึงในเรื่องนะคะนะคะโอม อืม ป้าอย่ามาโกหกหนูนะหนูหมายถึงเรื่องไพ่ของหนู